เปิดเจ็ดดาราดังไม่หยิ่ง ก่อนมีชื่อเสียงนิสัยน่ารักยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เจอแฟนคลับเมื่อไหร่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย ถ่ายรูปได้เสมอ จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่เจ็ด เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกน้ำดี ไม่ได้มีดีแค่เบ้าหน้า แต่ว่านิสัยติดดิน เรียบง่าย ภูมิใจในบ้านเกิดแดนอีสาน ไม่อายที่เป็นคนต่างจังหวัด แม้จะโด่งดังเป็นพลุแตกแค่ไหน แต่เวียร์คนเดิมก็ไม่เคยหายไป เจอกี่ครั้งก็ยังเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติทุกคน จึงเป็นเบอร์หนึ่งครองใจแฟนคลับไม่เคยเปลี่ยน อันดับที่หก แอนทองประสม เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ดีงามทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เป็นมืออาชีพที่กันเองสุดๆ จะโด่งดังแค่ไหน แอนก็ไม่เคยลืมชีวิตวัยเด็กที่แสนลำบากมาก่อน ทุกวันนี้ยังเดินดินกินข้าวแกงข้างทางได้ เจอคนลำบากก็ยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่แปลกแล้วครับที่ใครๆต่างก็รักเธอ อันดับที่ห้า ญาญ่าอุรัสยา นางเอกเสียงหวาน มีคาแรคเตอร์น่ารักสดใส มองมุมไหนก็หลง จนกลายเป็นดาวรุ่งสุดฮอต มีผลงานหลากหลาย ตารางคิวแน่นเอียด แต่ว่ายาย่าก็ยังเข้าถึงง่ายมาก หาเจอได้ตามสถานีรถไฟฟ้า หรือไม่ก็บนท้องถนนครับ พูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง ไม่หยิ่งเลยสักนิดเดียว อันดับที่สี่ นุ่นวรนุช นางเอกรำสวย เฉิดฉายอยู่ในวงการบันเทิงมานาน มีบุคลิกสง่างาม เป็นสาวไฮโซ ที่ดูเหมือนจะเข้าถึงยาก แต่พอเจอตัวจริงกลับตรงกันข้ามเลยครับ คุยง่ายมาก ต่อให้ไม่ใช่คนระดับเดียวกัน เธอก็สามารถสนทนาได้หมด ยิ้ม ไหว้ ไม่เคยขาด มารยาทไทยยืนหนึ่ง นิสัยนางฟ้าแบบนี้จะกี่ปี แฟนคลับก็พร้อมสนับสนุนครับ อันดับที่สาม ณเดชน์ พระเอกซุปตา ทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก จนทุกวันนี้ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คิวทอง มีงานเข้ามารุมจีบไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่เคยมีข่าวเสียส่งกลิ่นตุๆเลยว่าหยิ่ง เพราะว่าณเดชน์นั้นมีคติประจำใจว่า ยิ่งอยู่สูงก็ยิ่งต้องโน้มตัวให้ต่ำ ทำตัวให้มีมารยาทและรู้จักกาลเทศะให้มากที่สุด น่ารักแบบนี้นี่เองครับ ถึงได้มี เอฟ ซี ตามเชียร์ไม่เคยห่างเลย อันดับที่สอง มาร์กี้ราศี นางเอกดาวรุ่งสู่การเป็นสะใภ้หมื่นล้าน ทำให้เธอนั้นถูกจับตามอง และได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลให้มากกี้กดดัน วางตัวปกติ มีความเป็นธรรมชาติ และเป็นตัวเองสูง หน้าตาก็จะยิ้มแย้ม อ่อนน้อมถ่อมตน มองแล้วเห็นถึงความจริงใจ ไม่มีจริตปรุงแต่ง หน้ากล้องเป็นอย่างไร หลังกล้องก็เป็นแบบนั้นครับ อันดับที่หนึ่ง อั้มพัชราภา นางเอกตัวแม่หมายเลขหนึ่งตลอดกาล ไม่มีใครมาโค่นล้มได้ ก็เพราะความเสมอต้นเสมอปลายของอ้ำ เป็นซุปตาที่ไม่หยิ่งเลยสักนิดครับ โก๊ะโก๊ะฮาฮา สามารถจับต้องได้ ทำให้แฟนคลับเทใจไปรัวๆ ออกอีเวนต์แต่ละครั้ง ห้างแทบแตกเลยแหละครับ